อยู่ครับๆก็อยากฝากทุกคนนะคะภาพเบียร์โฆษณาของเราทั้งสี่คนค่ะแตเต็มคำว่าเพื่อนค่ะครัสดีร้อนเลยอยากถามนิยามเตมเต็มคำว่าเพื่อนของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับฟังเลยคะเพื่อนเพื่อนก็คือคนที่คอยสพอร์ตเราค่ะไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรนะคะจริงๆแล้วบางก็เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะค่ะก็จะมีเพื่อนหลายๆคนที่เราคอยให้กำลังใจเสมอจริงๆแล้วทุกๆันเนี่ยที่เรามีงานมีงานที่ดีมีเพื่อนที่ดีก็คือทุกคนคอยอยู่ตลอะ เสริมจากมะป้างไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะแล้วผมก็คือเออเป็นคนที่เหมือนกับซิงก์กับเราโดยที่แบบบางครั้งเราไม่ต้องถาเหตุผลก็ได้มันดูแบบเป็นในแง่ความรู้สึกมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะคุยหรือไม่คุยเจอหรือไม่เจอกันนานขนาดไหนเราก็ยังซิงก์กันเหมือนเดิมครับของผมก็น่าจะใกล้ๆกันครับมันคือเต็มร้อมเพื่อนก็คือการเติมเต็มความสบายใจแล้วก็ความสุขไปด้วยกันครับผม ครับก็สุดท้ายแล้ววันหนึ่งที่แบบว่าเรามีความสุขเนี่ยเราก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนเราฟังใช่ไหมครับหรือว่าวันหนึ่งที่เรามีความทุกข์เนี่ยเราก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนเราฟังเหมือนกันแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาคือเพื่อนเนี่ยไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เนี่ยก็อยู่ด้กันหมดเลยครับถามในส่วนตัวโฆษณาบ้างครับ,รบผมบรรยากาศในการทำเป็นยังไงบ้างคะจริงๆแล้วก็สนุกมากเลยครับเพราะว่าเราก็ราบเลื่อนไปได้ด้วยดีนะครับผมทีมงานทุกฝ่ายเนี่ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่รวมถึงเราด้วยก็เต็มที่มากๆเลยครับครับกการรณ์แของผม และคนอื่นๆนที่เราได้ถ่ายทำภาพนังโฆษณาที่มันเบสออ on t r u อ story จริงๆด mm hmm. ้วยก็ประทับใจอยากขอบคุณพี่ๆทีมช้างในในแง่าทางโอกาสแล้วก็ในแง่แบบโปรเจกต์ที่มันดีๆและน่าสนใจแบบนี้มันดีมากกับชีวิตเราอย่างไรบ้างครับก็จริงๆแล้วสิ่งที่ฉายอยู่ mm hmm. ก็คือสิ่งที่พวกผมเคยนั่งทำกันมาจริงๆเหมือ hmm. นแบบอย,อ,ยอย่างย้อนไปตอนสมัยเลือดพ่นพลังเนี่ย uh huh. มันก็เคยมีแบบฝึกหัดบางอย่างที่ ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราทําไมเราถึงแบบต้องมีโจทย์ที่จะต้องร่วมกันเขียนบทกันขึ้นมาเองแต่จริงสุดท้ายมันมันทำให้เราทําให้เรามีวันนี้ด้วยบวกกับทําให้วันนั้นเรารู้ว่าเฮ้ยความสมคัญกับเพื่อนเราอ่ะมันมีค่าขนาดไหนเพราะว่าการเขียนบทมันเขียนคนเดียวไม่ได้มันเหมือนกับว่าสุดท้ายมันก็ต้องซิงค์ไปกับเพื่อนด้วยครับ,รบ,รบก็วันนี้นะครับถือว่า ขออนุญาตฝากแบบจริงใจที่สุดก็คือแบบว่าน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับที่หลังกล้องอย่ายิ้มกันนะคับทำใจฝากด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญดีๆแล้วก็คิดว่าในแคมเปญต่อๆไปน่าจะน่าสนใจแล้วก็สนุกไม่แพ้การรวมถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องก,กิจกรรมรูปถ่ายกิจกรรมเติม <c oughs> เต็มเพราะเพื่อนต่างๆก็อยากจะให้มาร่วมกันนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าคําว่าเพื่อนมันอยู่ในสายเลือดทุกคนอยู่แล้วครับ<ม>ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ช้างเรานะคะก็ไปติดตามกิจกรรมของรางวาัลแล้วก็หรือว่ามีกิจกรรมของพวกเราที่แช้ลงไปในเพจช้างด้วยนะคะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับกิจกรรมเป็นเป็นจิ๊กนี่เลอ่อาเมื่อกี้ก็มหมายถึงว่าก็ รูบลัดอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับเป็นเฟรนชิพช็อตนะครับผมคือปกติเวลาเราถ่ายรูปหรือถ่ายแบบรูปกรุ๊ปเนี่ยเราอาจจะถ่ายธรรมดาแบบเ hey, ฮ hey, hey ้ๆๆฮอย่างนี้แต่คือมันมีชาเลนจ์ต่างๆที่อยากลองดูว่ากรุ๊ปเพื่อนของคุณเนี่ยจะครีเอทออกมาเป็นท่าอะไรนะครับผมก็สามารถติดตามรายละเอียดได้แล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆครับรับรองว่าทางช้างเนี่ยเขามีของรางวัลที่รับรองว่าคนที่เล่นกิจกรรมทุกคนจะถูกใจแน่นอนครับมันมีตัวอย่างในช้างบอกด้วยใช่ม,ใชมีอยู่แล้วเ<ม>พราะเราไปทำตัวอย่างไปเรียยบบรร้้อแลวคั